สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาเที่ยวที่น้ำตกเอราวัณ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเอราวัณ ตำบลท่ากระดาน อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ก็คือทางเข้านะคะ น้ำตกเอราวัณจะมีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะคะ นี่ค่ะ ทั้งเจ็ดชั้นก็มีระยะทางจากชั้นล่างสุดขึ้นไปชั้นบนสุด หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นชั้นแรกนะคะ ทุกชั้นจะมีปลาเยอะมากเลยค่ะ ปลาตัวใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ อากาศเย็นมาก คือน้ำตกอ่ะเย็นมากเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นี่คือชั้นแรกนะคะ ช่วงนี้นะคะ ฝนเอ่อจะไม่จะยังไม่ตกเยอะเท่าไหร่ น้ำก็จะค่อนข้างน้อยนะคะ นี่ค่ะ น้ำน้อย น้ำน้อยแต่ก็ยังเยอะอยู่นะคะ อันนี้คือชั้นที่สองนะคะ ชั้นที่สองอ่าพอเราเริ่มขึ้นไปชั้นที่สองปริมาณน้ำก็จะมีเยอะขึ้นค่ะ ตัวปลาก็จะโตขึ้นด้วยนะคะ อันนี้คือฝนกำลังเริ่มตกค่ะ เริ่มปล่อยๆลงมาแล้วนะคะ อืม คือเย็นมากจริงๆค่ะ มือจุ่มลงไปนี่หืมเย็นจริงๆ นี่นะคะ มีมีปลา ปลานี่คือตัวใหญ่มากเลยค่ะ เขาเรียกว่าปลาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อืมน้ำคือเย็นมากเลยค่ะ นี่นะคะ ปลาตัวใหญ่แล้วก็ไม่กลัวคนด้วยนะคะ เล่นกับคนได้ น้ำที่นี่ น้ำที่นี่นะคะ ก็จะมีตลอดทั้งปีอะค่ะ แต่ว่าก็จะมีน้ำน้อยในช่วงฤดูแล้งประมาณเดือนธันวาถึงเมษานะคะ น้ำจะน้อย คือน้ำเย็นจริงๆค่ะ เด็กๆชอบมากค่ะ คือเรามีเด็กๆมาด้วยนะคะ ตอนนี้ฝนตกเราก็ จะขึ้นมาได้แค่ชั้นที่สอง ไว้รอบหน้าเราจะพาไปให้ครบเจ็ดชั้นเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องรีบหนีฝนก่อนค่ะ นี่นะคะ ชมบรรยากาศน้ำตกเย็นๆกันไปนะคะ รอบหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ